สุพรรณบุรีเมืองยุทธถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง RACHAN ONTOUR วันนี้ครับมาอยู่ที่หอประชุมอาชาศรีหมอกซึ่งเราต้องยอมรับว่านี่คือหอประชุมที่มาตรฐานและก็สามารถทำให้ทุกท่านอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการประชุมที่มีความชัดเจนวันนี้ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นประธานเรามาดูบรรยากาศครับในการจัดเตรียมยังมีความพร้อมนี่คือบรรยากาศมาตรฐานที่หัวหน้าส่วนราชการจะได้ความสะดวกความชัดเจนและจะเข้าไปสู่สิ่งหนึ่งที่เป็นมิติที่เราจะเกิดขึ้นภายใต้เมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีครับเห็นไกลๆอยู่นั่นนะครับ คอนเทมต์ของเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำความรู้จักครับหรือที่เราเรียกกันว่าพยักหน้านะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับมิติแห่งเมืองดนตรีสุพรรณบุรีครับ ความสำคัญและหัวใจของพวกเรานะครับเราอยากอยู่จุดหนึ่งในแผ่นดินของโลกนี้ครับว่าสุพรรณบุรีเราสามารถที่จะเป็นเมืองดนตรีและเมืองสร้างสรรค์ได้ผมเห็น UNESCO Creative Cities Network Creative City of Music Around the World รายละเอียดเหล่านี้เดี๋ยวเราค่อยรู้กันในช่วงทีหลังนะครับแต่เรามาดูว่าขณะนี้เรามีความประสงค์จะเข้าสู่สุพรรณบุรี Creative City of Music วันนี้ผมมีวงดนตรีวงหนึ่งครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เรามาทำความรู้จักครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ทีมเวิร์กสุดยอดเลยนะครับนี่ของท่านนะครับศรีรักษ์วิริยมณีผอวันนี้นำอะไรมาโชว์ครับ
เป็นวง contemporary
Contemporary นะครับ วงดนตรีเหล่านี้ต้องอาศัยฝีมือทักษะและใจรักมวลสารและแรงบันดาลใจมีเพลงให้เราฟังสักเพลงหน่อยครับชื่อเพลง
ที่หกลงครับ
วิหกเหินลมครับฟังครับ วิหกเหินลมครับ ฝีมือล้วนๆ เราฟังอาจจะไม่จบเพลงนะครับเพื่อการบันทึกภาพ
สัมภาษณ์ต่อไหม
ระวังยาวหักไม่ได้ วาระให้กับหัวหน้าส่วนราชการได้รับทราบความเคลื่อนไหวอบทเจ็ดเจ็ดของเราดูแลครับ ผมอยู่กับคุณก้อยอบทเจ็ดซึ่งมีหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันข้อมูลและก็ประสานงานเราอยากทราบว่าก้าวต่อไปหรือขั้นตอนเป็น step step เนี่ยพอสังเขปเนี่ยสุพรรณบุรีต้องทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือมันเป็นการสร้างกลไกความร่วมมือนะคะในระดับของเมือง ซึ่งกลไกเนี้ยก็คือจะต้องบูรณาการทุกฝ่ายนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชน
ในสุพรรณบุรีต้องรับรู้ละนะครับสร้างความเข้าใจตรงกัน
ต้องทราบทั้งหมด ใช่ค่ะ
อันที่สองครับ
ก้าวที่สองนี่ก็คือพอกลไกโครงสร้างขึ้นก็จะต้องสร้างการรับรู้ให้เป็นที่รู้กันทั้งจังหวัดนะคะ ถึงจะเป็นเป็นภาพของของความร่วมไม้ร่วมมือ
เป็นภาพรวมความร่วมไม้ร่วมมือของคนทั้งจังหวัด
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพพี่น้องประชาชนทุกส่วน
ใช่ค่ะต้องทราบ
จะต้องรับรู้ว่าอะไรคือเมืองดนตรี
ใช่ค่ะ
อันที่สามครับ
step ต่อไปเนี่ยคือพอทราบแล้วเนี่ยมันจะต้องผลักดันให้เกิดองค์ความรู้นะคะ การเป็นเมืองดนตรีไม่ใช่แค่เล่นดนตรี แต่มันจะต้องเป็นดนตรีที่มันสามารถไปต่อยอดเอ่อให้สำหรับเยาวชนก็คือมีมีทางเดินมีช่องทางเดินสำหรับผู้ประกอบการเขาก็จะมีอาชีพมีรายได้
ครบ ครบวงจร
เป็นอุตสาหกรรมดนตรี
ถ้าเรามองเฉยๆเหมือนสุพรรณบุรีเป็นเมืองนักร้องแต่จริงๆเป็นอุตสาหกรรมดนตรีสามารถไปต่อยอดเป็นอาชีพแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาบริโภค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่เริ่มสร้างความเข้าใจนะครับพอ step ต่อไปเอาสั้นๆก้าวที่สี่ก็คือนะครับเราจะต้องสร้างพื้นฐานสภาวะที่เอื้อต่อการเพิ่มขีดความสามารถของอุตสาหกรรมดนตรีในจังหวัด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ใช่ทำแค่ในจังหวัดในประเทศ แต่เรากำลังจะก้าวสู่สากลนะคะ ดังนั้นเนี่ย สถาปัตย์ใดๆก็ตามเนี่ยที่มันจะต้องรองรับในการเกิดอุตสาหกรรมดนตรี ซึ่งมันจะต้องพัฒนาแล้วก็ยกระดับขึ้นค่ะ เช่นเราจะต้องมีแหล่งเรียนรู้ทางดนตรี มี Hall of Fame มี Music Learning Center หรือเรามีตอนนี้เรามีโรงละครแห่งชาติที่เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
ถือว่าเรามีหลายๆส่วนแต่เราต้องทำให้มันเป็นสากล
ใช่ค่ะ
นะครับก้าว step ที่ห้าครับนะครับสร้างกระบวนการมูลค่าให้แก่อุตสาหกรรมก็คือ ทำให้ทุกอย่างเป็นรายได้แล้ว
เมื่อคง ใช่ค่ะใช่มันจะเข้าสู่เศรษฐกิจแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้คือจะเป็นอุตสาหกรรมดนตรีที่ครบวงจรค่ะ
หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยขณะนี้เรากำลังทำทุก step แล้วก็เดินทางมาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอคอยก็คือรอการสื่อสารรอการจัดกิจกรรมแบบที่เห็นอยู่นี้ที่สำคัญเราจะส่งผลงานอีกครั้งในเดือนตุลาคมในเดือนพฤศจิกายนนี้เดือนพฤษภาคม
ในเดือนพฤษภาใช่ค่ะ
พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปรับทราบผลโดยประมาณวันที่
สามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ
ค่ะมาให้กำลังใจ
ไม่ใช่มีแค่นี้ต้องมาให้กำลังใจกันแล้วร่วมกิจกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณตัวแทนอพทเจ็ดครับนี่คือความคาดหวังของเราจากท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะครับผู้ว่าการจังหวัดและทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
Creative City เมืองสร้างสรรค์
ทางด้านดนตรี
ด้านดนตรีครับต้องโฟกัสไปด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมอยู่กับท่านดรสมจินชาญกระบี่ผู้จัดการอปทเจ็ดครับในขณะนี้ดนตรีเมืองสร้างสรรค์โดยเฉพาะบรรยากาศหอประชุมกับดนตรีด้านหลังนี้วันนี้มีอะไรมาแสดงหรือมีอะไรมาบอกกับหัวหน้าส่วนราชการครับ
ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้อปทเจ็ดโดยการอำนวยการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านได้อนุญาตให้นำดนตรีมาบรรเลงขับกล่อมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อให้ดนตรีนั้นอยู่ในช่วงทุกจังหวะของชีวิตของคนสุพรรณบุรีวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิไลนาฏศิลป์และก็คณะดนตรีเรียกว่าคณะแบบ ผสมผสานระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากล ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองดนตรีของยูเนสโกครับ
ความสำคัญในขณะนี้คือทุกหัวหน้าส่วนและก็ทุกส่วนของแผ่นดินสุพรรณบุรีกำลังจะรับรู้แรงบันดาลใจและความเป็นจริงครับมารอให้กำลังใจกันกับความสำเร็จครั้งนี้เราจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมทางดนตรีเมืองสร้างสรรค์โดยอบตเจ็ดและจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ฟังเสียงที่กำลังทดสอบเครื่องดนตรีอยู่นี้กับบรรยากาศหอประชุมที่นี่ เห็นไหมครับ น่าภูมิใจศักดิ์ศรีแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ความมาตรฐานการประชุมมาตรฐาน นะครับระบบ ที่เห็นในขณะนี้คือความเปลี่ยนแปลง ที่เข้าสู่จังหวัดที่มีคุณสมบัติความพร้อมครับอยู่แล้วมีความสุขที่สุดครับ การประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดนะครับ นี่เป็นมิติที่ RACHAN ONTOUR ภูมิใจในความเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้เกียรตินะครับพร้อมด้วยท่านรองผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีให้กำลังใจกับวงดนตรี นะครับก่อนที่จะประชุมหัวหน้าส่วนราชการ Contemporary ความไพเราะที่เกิดขึ้น นี่เป็นบรรยากาศก่อนการประชุมประจำเดือนนะครับ นี่บรรเลงก่อน ประชุมเพื่อเป็นวาระหนึ่งให้ครับหัวหน้าส่วนราชการได้รับทราบความเคลื่อนไหวครับอบทเขตเจ็ดของเราดูแลครับ นี่วิรัต อ๋อโรงละครนะครับ สุพรรณบุรี
เมืองดนตรี
เมืองดนตรี